สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูไม้มงคล เปเปอร์หยกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาแยกปลูกในกระถางสวยๆนะเปเปอร์หยกของเรานะครับ จะขยายนะครับเพราะว่าในต้นนี้ ในกระถางนี้มีอยู่2ต้นนะครับ พิจารณาดูแล้วจะไหวหรือเปล่านะครับถ้าเราจะแยกนะครับ ก็ต้องลองดูครับเพราะว่าเปเปอร์หยกของเรานะครับ เป็น พืชที่ ขยายพันธุ์ง่ายครับ แต่เราจะแยกต้นเดี๋ยวก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ วันนี้ได้กระถางใหม่มาครับจะ แยกเปเปอร์หยกนะครับ ให้ ขึ้นกระถางสวยๆนะครับเพื่อที่จะไปวางประดับในห้องได้นะครับ พิจารณาดูแล้วนะครับ น่าจะพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมา ออกจากกระถางดูนะครับ จริงๆรากเขาอยู่ข้างบนนะครับไม่ได้ลงลึกมาก เดี๋ยวเราค่อยๆแยกดูนะครับ รากติดกันมากนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แยกเงาเลยนะครับโอเคครับ แยกเป็น2ต้นนะครับ มีรากอยู่หน่อยนึงนะครับจริงๆแล้วการขยายพันธุ์นะครับเราสามารถที่จะ แบ่งข้อนี้นะครับ ขยายได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราแยกกอใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้นะครับปล่อยให้ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะเพราะว่ารากเขาจะออกตามข้อนี้นะครับรากตามข้อ ตัดตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับ สำหรับกระถางเราได้กระถางสีขาวมานะครับ รองพื้นด้วย ปุ๋ยมะพร้าวเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้นี้เห็นแล้วครับดินนั้นเก่าแฉะมากนะครับ เติมดินเข้าไปนะครับ เราผสมปุ๋ยมะพร้าวเยอะๆนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นหลักครับ แล้วก็วางขุยมะพร้าวใส่ข้างบนนะครับ จะทำให้ ดินโปร่งที่สุดนะครับ ดินแน่นไม่ชอบครับ เปเปอร์หยก เดี๋ยวเรารดน้ำหน่อยนึงนะครับ เราจะขยายนะครับ เปเปอร์หยกปลูกอีกนะครับ ต้นนี้เราจะตัดตัวนี้นะครับเพื่อที่ให้ตัวนี้แตกขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะแบ่งข้อนะครับ ได้อีกต้นหนึ่งนะครับ ได้อีกต้นหนึ่งนะครับ สำหรับต้นนี้ ปลูกเลยนะครับเพราะว่า ยอดอ่อนเนี่ยลองดูนะครับกระถาง นี้โอเคครับ วางลงไปเลยนะครับ ได้เปเปอร์หยกสวยๆอีกหนึ่งกระถางครับที่เหลือนี้ เราจะต้องตัดใบออกครับเพื่อที่จะ ลดการคายน้ำให้เขานะครับ แล้วก็จะเอาไปชำนะครับเราก็จะได้เปเปอร์หยกนะครับเพิ่มขึ้นอีก2ต้นสวยๆนะครับ ใส่ในกระถางสีขาวนะครับ เพิ่มความ สวยงามขึ้นไปอีกครับ วันนี้เกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับ ขยาย เปเปอร์หยกเรียนกระถางแล้วนะครับก็จะดูสวยเด่นขึ้นนะครับ เปเปอร์หยกนะครับ เป็นพืช ที่สวยงามนะครับปลูกไว้ประดับและก็ฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ต้นที่2เราก็ตัดไปชำนะครับที่เหลือส่วนยอดเราก็เอามาลงในกระถางนะครับก็จะดู สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูกลักษณะนี้นะครับนำมาฝากวันนี้นำเสนอเรื่องการขยายเปเปอร์หยกนะครับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ